ไหนครับมาเฉพาะปลาทองค่ะปลาทองเงียบมากค่ะเหมือนผีหลอกเลยค่ะเไรบ้างวิธีแล้วถีบเนี่ยละค่ะเห็นเงินแรกจ่ายของเมื่อวาเนี่ยเห็นเงินแรกจ่ายของเมื่อเนี่ยไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ว่าขายขาอ่อนขอโทษด้วย มีมีอะไรพูดกับกล้องไม่สมอบอ่ะไม่มีค่ะร้อนแรงร้แรงร้แรงแค่ซื้อแกงให้แม่เอ We're gonna go crazy, gonna go crazy, gonna go crazy! <laughs> If we're gonna go crazy, gonna go crazy. Let's go together. I know, I know, I know, I know. We only got one life to live. Every second on the clock is it. Everybody gotta stop the talk, the talk, ticking, to in to Turn up, turn up, turn up. We still got the music loud. The only way we're gonna get through it. So don't nobody go stop the rock, the rockin', in. the fever outside you. Look up, look up, look up, look up at all of that blue sky now. There's a piece of it for everyone. For everyone to do what they want they want. เออตอนขามานี่ไม่ค่อยได้พ <Please. S 1> ักนะขากลับ um, นี่พักหน่อยธรรมดาฝนไม่ตกเราแดดออกเพี้ยมจักรยานขี่เองไม่มีใครมาล่าไปทางเดินของใครของฉขี่เองเราออกเรียนเลยไหมขาตูเลยหมดเลยนะขาเยอะเลย เห็นบอล sẵn sàng khuyên đây đi đấy, mày kia, bơi <laughs> nồi, à? <laughs> ตอนนี้จริงจังกับชีวิตหัชีวิตหลังชีวิตตอนนี้หลังชีวิต,ต,นนวตลันทดหนักมากท <c oughs> ี่กำลังลันจริงจังกับชีวิตท <c oughs> ี่จริงจังมาก นี่สุดทุกอย่างแล้วนะสุดทุกอย่างแล้วโอเคเนี่ยมันไม่ยังไม่ไสุดทุกอย่าง,อางโอ้ยใจเ,เย็นใจเยน็นต่อหลังให้ใช้หมดอออเอ,เอ้อยอโอ๊ยรุ่นเราเองฮ่าล้มจุ้งไรอดจุ้งโอ้ยไปรอดเหมือนกัน ไปป้าไม่รอดหรอครับไม่รอดเดินนี้ยังไม่เดินนี้เดินนี้ไม่ไหวใช่ไหมไม่ทันไม่ทันนี่นะคุณแม่ไีใยัไนะคะ อยู่ข้างหลังล้าแบบไหนมันเริ่มล้าแล้วล่ะก็เราได้แล้ว